อ้าวชมผลงานวันนี้ครับผม โอ้โห ปรีดา บันเทิง เยอะเลยเนี่ยถึงไหมสี่โลห้าโลรวมของเมื่อเช้าด้วย
อันเก่า
ฮะ
ถ้ารวมกับอันเก่าเต็มหมดแล้วเนี่ย
รวมรวมของเมื่อเช้า
ถ้ารวมกับอันเก่า
มันไม่ขาดเหรอ นี้ได้เยอะอยู่นะครับได้เยอะตัวอยู่เนาะ
หนักเลยแหละ
อ้าว เดี๋ยว
โคตรหนัก
นะก็จะมีเบ็ดคันหนึ่งเนาะตอนนี้ติดติดอะไรก็ไม่รู้ยังดึงไม่ขึ้นครับเดี๋ยวจะลงไปเล่นน้ำสักหน่อยเนาะ อ่าเดี๋ยวให้เท้ายูโรเพื่อน ช่วยดูอ่ะเก็บเก็บเก็บ เก็บกระชังไว้ก่อน เอาถือไว้ เร็วๆเดี๋ยวมันมืดนะครับ
เอาหลุดหยอก
อ่ะ
ถ้ามันหลุดก็ดี
ตาม ตามเลยตามจะลงฝั่งนู้น
ตามไปเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ถึงถือ ถือดีๆเป็นครีเอเตอร์ก็ต้องแบบดีๆหน่อยไปเห็นใคร แต่ว่าน้ำลึกอยู่นะ
คน
เอา เล่นน้ำกันนะครับก่อนกลับบ้านเนาะ
ชายร่างดำ
ฮะ ชายร่างดำ
ชายร่างดำ
ให้ฉายาป้าใช้ชายร่างดำเหรอ
ชายร่างดำมาเล่นน้ำ
ดูนะ
มาเล่นน้ำหรือมาเอาเบ็ด
พอ ซูมได้ป่ะ
ฮะ
เอาเอาคันนี้ ได้ของโดนจ้องได้ด้วย ไม่เป็นไรอย่าอย่าให้มันตกแค่นั้นแหละเอาถ่ายดีๆถ่ายอะไรกล้องนะถ่ายใคร ใครก็ไม่รู้นะครับ นี่ก็เป็นเป็นหินเป็นทราย
โอ้ยเนาะ ว่ายน้ำก่อนกลับบ้าน
ซูมได้ป่ะซูมได้ป่ะ เป็นเนินหินนะ ใหญ่นี่เป็นหิน ยูโรปล่อยปล่อยลอกมาด้วยนิดนึงนะ เนี่ยเมื่อกี้ตรงนี้ติดอะไรไม่รู้ เนี่ย เออแล้ว อุ้ย มอมองอมอง มองจ้าเต็มเต็ม อ้าวเก็บเก็บเก็บเร็ว ยังยังยังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไม่เป็นไรหลุดแล้วหลุดแล้วมันหลุดแล้ว ได้แล้วนะครับหลุดแล้ว น้ำไม่ได้ลึกมากนะครับ
โอ้ไม่ลึกถึงคอเมื่อกี้
อยากรู้จังว่าตรงนี้มันมีอะไรทำไมมัน อ๋อตรงนี้มัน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 ลึกนะ โซนตรงนู้นนี่ตื้น แต่ตรงนี้นี่ลึก
ตรงนู้นตื้นลึก
ต่อตรงนี้มันเป็นดินมิน่าล่ะ แล้วก็มีเศษไม้ อืม ตรงนี้มันเป็นดินโคลน แต่โซนนู้นจะเป็นดินเหมือนเป็นหิน น้ำไม่ลึกนะครับ โซนนี้จะลึกหน่อยตรงที่เราตกเมื่อเช้านะครับ ก็จะเป็นโซนนี้เนาะ ก็ถือว่าลึกอยู่พอสมควร เหยื่อที่ใช้ตกเมื่อกี้นะครับ ก็ติด ติด อ่า ตะข่ายนะครับ ตะข่ายเก่าเนาะที่เขาไม่ได้ไม่ได้เก็บนะครับ มัน เหมือนเหมือนเหมือนจะติดต่อด้วยแหละ อืม ก็เป็น เศษตะข่ายนะครับ อันนี้กุ้งเป็นตัวที่ใช้ นะครับ ตก ล่อติดนะครับ ตัวนี้ อ้าวทำไมไม่มีเบ็ดตอนเช้า จริงมันควรจะมีเบ็ดไหมอ่ะ แล้วถ้ามันกัดมันจะกัดยังไง กัดก็ไม่โดนนี่เนาะอย่างนี้เนาะว่าแบบ ปัก เสร็จแล้วครับ ภารกิจวันนี้เสร็จแล้ว กี่นาทีแล้วยูโร
สามนาที
โอเคพอ
ห้าสิบ
พักอ้าวฝาก เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ให้เท้าทาโด้ด้วยนะครับ ในการลงหมายในวันนี้นะครับ วันนี้ก็ได้ปลากลับบ้านพอสมควร ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ